Wow.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนติดอนิเมะ XOX อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับ แต่กระผมได้กลับมาแล้ว เย้ ดีใจกันไหมครับ ก็เรื่องที่ผมหายไปนานก็ คือมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ยักษ์เบ้อเร่อมาทำลายบ้านเมืองผม และพวกผมก็รีบอพยพทันที โอเค ผมโกหก <laughs> อันที่จริงความจริงมันเป็นแบบนี้ ผมนั้นเป็นคนติดเพื่อนมากเลยไม่ค่อยได้มีเวลาลง YouTube สักเท่าไหร่ และอีกอย่างคือผมติดแฟนมากเลยไม่ค่อยได้มีเวลาครับ <laughs> เฮ้ย ได้ยินว่าแกกลัวแฟนเหรอวะ ไม่ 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 ฉันไม่กลัว ฉันไม่กลัว ไม่ ไม่ ไม่เคยกลัวเลยสักนิดเดียว เพื่อนขออะไรสักอย่างสิวะ ฮะ จัดงานศพให้กูด้วย